สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า เช้าวันนี้ ไม่ใช่เช้าแล้วสิ บ่ายค่ะ โทษที แม่ค้าเพิ่งตื่นมาเพิ่งจะออกมาจาก ห้องเนาะ ติดคำพูดที่ตื่นมาแล้วบอกว่าเช้านี้ แต่บรรยากาศตอนนี้เหมือนตอนเช้าเลยค่ะ เหมือนจะมีฝนเนาะ เมื่อคืนฝนก็มาค่ะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูไม่ทัน มัวแต่เก็บ มัวแต่กางผ้าใบให้ลูกค้านั่งเนาะ ก็เลยลืมถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเลย เมียว ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะคะ แล้วก็หั่นหมูค่ะ วันนี้ได้หมูเป็นส่วนของสันนอกนะคะ ก็เข้าไปช้อปปิ้งเลย ได้ส่วนของ หมูสันนอกมา สันนอกก็จะนุ่ม กลางๆระดับหนึ่งนุ่มกว่าสะโพกเนาะ ที่จริงสะโพกก็มีค่ะวันนี้แต่ไม่เอาอยากได้สันนอก ราคาก็จะแพงกว่าประมาณ 30 บาทค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ เหนื่อยค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมดึกเหมือนเดิมค่ะ ฝนตกสองรอบสามรอบก็ต้องเอาผ้าใบขึ้น แบบว่าก็พอดีลูกค้ามาช่วงนั้นพอดีที่จริงมันก็ไม่ได้ตกแรงอะไรมากแต่ ด้วยความที่แบบว่าเนาะกลัว ฝนตก เบาๆแบบนี้แหละทำให้ไม่สบายได้ก็ต้อง กางผ้าใบให้ลูกค้านั่ง กลายเป็นว่าก็เหนื่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อลูกค้าเพื่อ ให้เขากลับมา อุดหนุนมากินก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยของเจ๊หนิงนะคะ สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมกันมาตลอดนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ